ทีมงาน เจ้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดมุกดาหารกำลังมา ทำการแก้ไขจุดบริเวณสี่แยกเมืองใหม่ สักครู่มีสัญญาณไฟ spark ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง รถแล้วก็ยังเยอะอยู่นะครับยังหนาแน่นอยู่ เจ้าที่ทำงานด้วยความยากลำบากเนื่องจาก ปริมาณการจราจรยังหนาแน่น ฝากพี่น้องประชาชนนะครับการใช้รถการขับรถ ก็ให้พึงระมัดระวัง เป็นอย่างมาก
ไฟเขียวแล้วไฟเขียว
ครู่ก็คงจะได้กันพื้นที่ในการที่จะเข้าทำการแก้ไข ซ่อมระบบไฟฟ้าที่สี่แยกเมืองใหม่ ขี่รถหวาดเสียวเหลือเกิน ก็เห็นอยู่เจ้าหน้าที่เขากำลังแก้ปัญหา ไม่รู้จะรีบอะไรกันนักกันหนา 1 ทุ่มเสร็จ ปริมาณรถยังหนาแน่น นี่คือความยากลำบากในการ ปฏิบัติการแก้ไข ไฟฟ้าที่มันขัดข้องที่มันลัดวงจรครับ สภาพการจราจร ที่สี่แยกเมืองใหม่ณเวลานี้ 6:46 นาที การจราจรยังหนาแน่นยังคับคั่ง เนื่องจากไฟฟ้า ช็อต ลัดวงจรทำให้สายไฟฟ้าขาด ดังนั้น ระบบไฟจราจร ที่สี่แยกเมืองใหม่ใช้ไม่ได้ เจ้าที่ตำรวจจราจรได้ลงมาให้สัญญาณจราจร ในการโบกรถ ดังนั้นพี่น้องประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาบริเวณแยกเมืองใหม่ขอให้ใช้ รถด้วยความระมัดระวังขับขี่ด้วยความระมัดระวัง ด้วยนะครับ ดูสภาพ พื้นที่ สี่แยกเมืองใหม่ นะครับมืดนะ เพราะนั้น การขับขี่รถต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ การแก้ไขปัญหาขัดข้องจากไฟฟ้า ก็คงจะใช้เวลาประมาณเที่ยงคืน การจราจรยังหนาแน่นนะ นี่คือจุด บริเวณสี่แยกเมืองใหม่ ครับ การจราจรหนาแน่น หนาแน่น เจ้าที่ตำรวจจราจรทำงานหนักเลยครับวันนี้ ดังนั้นพี่น้องทั้งหลายที่ใช้รถใช้ถนนก็โปรดใช้ความเร็ว ตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ ขับขี่รถด้วยความระมัดระวัง หนักเลยครับวันนี้ การจราจร